ำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น TRD SPORTIVO เป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวไฟนะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมาครบนะฮะ ทุกจุดเลยนะครับสเกิร์ตรอบคันสำหรับคันนี้นะได้มีโอกาสทดสอบขับคือขับดีนะครับขับดีเลยแหละนะตัวน็อตเองนะครับผมน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมไม่เคยขยับรับประกันเลยนะครับผมว่าคันนี้ไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีจมน้ำมาแต่อย่างใด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มาพบกับรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ผมนำมาเสนอวันนี้กับ TOYOTA YARIS นะครับผมเครื่องยนต์ 1.2 SPORTIVO ปี 2016 คันนี้นะครับบอกเลยว่าแต่งมาแบบจัดเต็มแล้วก็ ด้วยความดีไซน์ของรูปลักษณ์ของรถรุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่ายังสปอร์ตยังคงร่วมสมัยอยู่ทีนี้มาดูในส่วนของนะครับความสวยความจึ้งของตัวรถนะครับว่าน่าเป็นเจ้าของน่าใช้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงในเรื่องของราคานะครับค่างวดต่างๆแล้วก็สภาพการใช้งานโดยรวมมาดูกันทีละจุดกันเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าของตัวรถนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น TRD SPORTIVO เป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวไฟนะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมาครบนะฮะ ทุกจุดเลยนะครับสเกิร์ตรอบคันสำหรับคันนี้นะสำหรับล้อแม็กเองนะครับล้อแม็กมาพร้อมกับล้อแม็กแบบสี two-tone นะครับเป็นสีเงินกับสีดำนี่แหละนะครับผมลวดลายดีไซน์เขาค่อนข้างสวยดูสปอร์ตนะครับมีคำว่า TRD ตัวสีแดงเป็นโลโก้ติดอยู่ตรงกลางนะฮะด้านนอกของตัวรถทีนี้มาดูในส่วนของด้านนอกครับคุณผู้ชมครับภาพรวมเลยนะฮะข้อแรกเลยที่ฟิลสังเกตเห็นนั่นคือความสวยเดิมแล้วก็สภาพดี ผ่านการใช้งานมาไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่ค่อยสมบุกสมบันว่าง่ายๆเพราะคันนี้นะครับผมรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินเนี่ยไม่มีเลยแทบไม่มีนะฮะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าไม่มีจุดไหนที่เด่นชัดนะครับผม นี่คือด้านหลังเนาะก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านหลังก็ดูเท่ๆดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับยาริสคันนี้ตัวนี้นะครับผมมีกล้องมองหลังขณะถอยมาให้ด้วยนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เวลา ถอยหลังนะฮะก็จะมองเห็นทัศนวิสัยด้านหลังได้อย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ห้องเก็บสัมภาระคุณผู้ชมสังเกตที่ตัวพรมเองนะครับผมถ้ารถใช้งานหนักจริงๆเนี่ย สังเกตเลยว่าลักษณะมันจะเป็นขุยนะฮะเหมือนเราใช้งานอะไรซ้ำๆยกตัวอย่างเช่นแมสของเรานี่แหละที่เราใส่ปิดจมูกถ้าเราใช้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นขุยนะฮะแต่ถ้าตัวนี้คือเขาดูแลรักษาดีนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานหนัก ก็จะเป็นสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อนะครับล้ออะไหล่นะครับ อุปกรณ์แม่แรงมาครบเซตเลยสำหรับคันนี้นะฮะด้านหลังของตัวรถก็ถือว่าสวยน็อตเดิมๆนะครับผมน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลย นี่คือของรถคันนี้นะฮะทีนี้มาดูในส่วนของด้านในครับคุณผู้ชมครับ ด้านในห้องโดยสาร จุดแรกที่เด่นชัดมากที่สุดนั่นก็คือสีของตัวเบาะนี่นะครับรุ่น Sportivo เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เป็นเบาะหนัง สลับกับลวดลายสีส้มนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เนาะที่สวยแล้วก็ดูมีสีสันเพิ่มมากขึ้น ขออนุญาตดูก่อน ใครวะ ทีนี้มาดูในส่วนของด้านหน้าครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยนะครับแผงด้านข้างของตัวรถนะครับดีไซน์ดูสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตกแต่งมาได้อย่างแบบลงตัวเลยนะครับนะตัวนี้โทนสีเบาะนะครับผมสีดำตัดกับสีส้ม ลงตัวเป็นอย่างดี แล้วก็มีคำว่า TRD Sportivo อยู่ตรงนี้ตรงตัวเบาะนะครับนะ มาดูในส่วนของภายในครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นเดี๋ยวผมเริ่มต้นจากตัวเลขไมล์กันก่อนเลยนะฮะ สตาร์ทเครื่องแป๊บหนึ่ง ไมล์ครับเลขไมล์อยู่ที่ 94,562 กิโลเมตร ไมล์ถือว่าไมล์น้อยนะครับผมสำหรับปี 2016 คันนี้ ตัวแอร์นะครับผมเป็นแอร์แบบ manual นะครับผมปรับ ระดับได้ นะฮะ แล้วก็มีหน้าจอนะครับผมก็สามารถเซตค่าต่างๆได้ USB AUX เชื่อมต่อได้หมดเลยนะฮะ จะฟังเพลงอะไรต่างๆก็ได้หมดเหมือนกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าต้องตั้งค่าเป็นภาษาไทยก่อน ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอของเขาขึ้นมา ก็ฟังเพลงได้เลยนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมครับ เกียร์ออโต้ ขับสะดวกสบายแน่นอน ภายในสังเกตเลยนะครับผมว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างดูดีนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับผมที่ราคาไม่แพง ทีนี้ผมพูดถึงในเรื่องของราคากันก่อนนะครับ ราคาขออนุญาตแจ้งราคานะครับผมสำหรับคันนี้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เดิมทีนะครับผม TRD ตัว Toyota Yaris 1.2 TRD Sportivo นะครับผมปี 2016 เดิมทีนะครับผมอยู่ที่ 469,000 แต่วันนี้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับฟิลมีส่วนลดให้เพิ่มให้อีก 20,000 บาทนะครับ ก็คือจะได้ในราคาพิเศษเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะใครสนใจรีบโทรมาหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ 099-202-9994 นะครับเบอร์นี้ได้เลยนะทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมก่อน ส่งท้ายช่วงท้ายนะ นี่ห้องเครื่องสวย สภาพดีมากครับสำหรับคันนี้ผมเองก็ทดสอบขับมาแล้วนะสำหรับคันนี้ได้มีโอกาสทดสอบขับคือขับดีนะครับขับดีเลยแหละนะตัวน็อตเองนะครับผมน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมไม่เคยขยับรับประกันเลยนะครับผมว่าคันนี้ไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีจมน้ำมาแต่อย่างใดนะครับผมใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของกำลังมองหารุ่นนี้อยู่รีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลย099นะครับ202 9994 เบอร์นี้เป็น ID Line แอดไลน์ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ